3 พฤติกรรมของคนที่อยู่รอดในตลาดเทรด ดูซิว่าคุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ข้อที่ 1 คือเรื่องของอารมณ์ เขาจะไม่เทรดตามอารมณ์เลยเด็ดขาด เพราะเขารู้ว่าอารมณ์เนี่ยมันเร็ว ดังนั้นนะคะ การใช้เหตุผลในการเทรดคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ เขาจะไม่เทรดตอนโกรธหรือ revenge trade ตอนที่แพ้ และก็ไม่โลภเวลาที่ชนะนะคะ เหมือนเขาสามารถแยกได้ว่าคนที่อยู่ในตลาดและอารมณ์ของตัวเองไม่ใช่คนเดียวกัน ข้อที่ 2 นะคะ เขาจะมีระบบที่วัดผลได้ ไม่ใช่ใช้แค่ความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือเขามีระบบที่ชัดเจน มีสถิติที่โดนเก็บมาแล้ว แล้วเขาก็จะรู้เลยว่ากราฟเนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะอะไร เมื่อไหร่ที่แพ้นะคะ เขาจะไม่โวยวายและฟูมฟายแต่จะกลับเอาแผนที่แพ้นะคะ มาวิเคราะห์และดูอีกทีนั่นเอง และข้อที่ 3 นะคะ เขาสามารถยอมรับกับความผิดพลาดได้เร็วนั่นเอง เพราะปัจจัยนี้แหละค่ะที่ทำให้เรานะคะ สามารถอยู่รอดในตลาดในระยะยาวได้ เพราะในขณะที่บางคนกำลังนั่งเสียใจกับกราฟในเมื่อวาน คนที่อยู่รอดกลับวางแผนใหม่และไปต่อได้แล้ว หลายคนพยายามที่จะหาวิธีชนะในตลาด แต่คนที่อยู่รอดเขาพยายามหาวิธีไม่แพ้ตัวเองก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีใครที่มีครบทั้ง 3 ข้อบ้าง และถ้ายังขาดที่ตรงไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ถ้าชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องชมไว้ สุดท้ายนี้ไม่โลภก็รวยได้ค่ะ